อย่าไปเล่นสไลเดอร์
อุ๊ยหรือจะเล่นน้
เออ อุ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้เคยเล่น
ำแบมเล่นน้ำดีกว่าน้ำสนุก
นี่ไงมีลูกบอล
ไม่มันไม่เป็นเกลียว แบบมันไม่เป็น แบบไม่เห็นเป็นเกลียวเหี้ยอะไรสักอย่างเลย อะไรวะเพื่อน หายไปแล้ว
ไปเล่นอันนี้ ยังไงอะ
บอล
นี่
โอ้ยมันเหนียวมากมันใครเหนียวมาจับอ่ะ ไปแบมไป เฮ้ยทำไมน้ำแข็งมันไม่เท่ากัน แก ไปเลยข้างบนกัน ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยขออภัยงดให้บริการชั่วคราว ฟังวะ ทำทำไมวะ แบมกูเล่นไม่เป็นหรอก
นี่ไงสไลเดอร์ อุ้ยมีอันนี้ด้วยอุ้ยความหนาแน่นของสาร
แบมมันเป็นแรง แต่มันไม่เป็นสบู่หรอกเชื่อวะ
เชื่อ มันต้องดึงแบบสองอันหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้สบู่นิดนึง
ต้องไวๆอ่ะ
อุ้ย ได้
3 2 1
เฮ้ย ได้อยู่ <laughs>
จะทำแบบนี้วะ สบู่ไหม
เออ ได้สบู่ ได้กลิ่นสบู่ด้วยหอมดี
อุ้ยติดอ่ะ
<laughs> พัง ไปดีกว่า ช่างมันเถอะ ช่างมันไปเล่นสไลเดอร์
แบบเรา
อุ้ย สวยมาก
โอ้โห ดาวเต็มฟ้าเลยเพื่อน ไปแบบไปชั้นสองสไลเดอร์
นั่นไง สไลเดอร์
ไปดูอ่ะ
มีที่ปีนด้วย
มึงแต่กูอยากไปดูขวามืออ่ะไอแบมมันเป็นนวัตกรรมอนาคตอ่ะ ไปดูนวัตกรรมอนาคต อันที่ขาวอ่ะเอาที่ขาว มาวันนี้คนไม่กระเสือกเยอะอีกไอ้เหี้ย มันไม่รู้ห้องนี้เราจะ guessing game มันเห็นที่ไหนแล้วก็มันอยู่ตรงนี้ เก่งไหม
ไม่เก่งเลย
มึงเอาโทรศัพท์ไปวางไหม
เนี่ย
ไม่เห็นได้เลย
<laughs> อุ๊ย อันนี้เจ๋ง ทำไมไม่ได้
ไอ้แบมพังแล้ว นี่ได้แล้ว
เอ้ย
มันไม่ได้เป็นทัชสกรีน
อ๋อ
มึงเอาไหน
<laughs> เออ เอานี้
กดปุ่มเพื่อถ่ายภาพ นับอยู่ มองกล้อง แบมลองไปดูเถอะ AI turn you into a hero มึงรู้ไหมใช้ AI เมื่อทำให้โลกร้อนนะแบม แล้วตอนนี้มึงกำลังสนับสนุนทำให้โลกร้อนอยู่โดยการมาถ่ายรูปโง่ๆโดยสิ้นเปลือง
รู้ รู้แต่ว่าชอบ อุ้ย
ตลกไก่เทียบไปกัน